อ๋อ มาดูงาน10 ล้อครับพี่น้อง โอ้โห ออกตัวมันก็ไม่อยากไปแล้วพี่น้องเอ้ย มันเปียกครับเหยียบลงไปเหยียบ เหยียบเหยียบ โอ้ ไปไป ไปได้ครับ โอ้ มาดูคันต่อไปคันไหนจะลง36ลงบ่ คือฝนตกวะ ฝนจะเฝ้าตกเด้อฝนก็ได้ แต่ว่าส่งคือสิมาละฝนจะมาแล้วฮะถ้าฝนมานี่งานหลวงนี่แย่เลยนะทุกคน เจ๊งกันหมดเลยแหละ เอาลงไป เจ้าถอยอยู่กันได้ดิ อ๋อคนละเลนนี่พี่น้องคนละเลน คันนี้ไป เลียนไหมครับส่งคืออยู่ อันนี้ยังรอทุกคน ถ้าฝนมานี่บอกเลยว่า งานสบายครับนอนเว้นนะครับ ถ้าฝนตกนี่เป็นงานสบายทันทีครับเพราะว่าได้นอนเว้นนะทุกคน โอ้360นี่แก บ่ยานเลยครับมาลงมา เครื่องเฮาใหญ่อยู่แล้ว เหยียบโสตายเลยเฮ็ดดีจังสัง ดูครับดูฝนฟ้าอากาศพี่น้อง ไว้ใจได้ที่ไหน คิดจะตกย่ำใดก็ตกครับ ถ้าฝนมานี้เรียบร้อยหมดเลยนะทุกคน ไปว่าได้แล้วครับ ดินเหนียวด้วย ไหวไหมลูกเว้ย อู้สบายเลยครับแม่ ไอ้เรื่องทางผิดชีวิตเปลี่ยนเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ็ดดีจางบักสังคือเขาล่ะพี่น้อง โอ้โหไม่รอดครับ ไม่ไหวครับ สโลเขียวต้องไปเหมือนเดิม แม้ว่ามันแกเลือกเล่นดีแล้วนะเมื่อกี้ ไม่ไหวครับ ต้องขึ้นด้านบนแล้วเนี่ยต้องมาทางนู้นครับลงมานี่ได้อยู่ โอ้ โอ้โห มันท่วมเลย มาดู36คันนี้นะ ลงกันนี่ไหม ควนดับพีพีไปเลยพี่น้อง ว้าว ยังกับสัวไตกันเลย มันจกตูดเหมือนกันนะพี่น้อง ไปเล่นไหนคันนี้ อ๋อแกถอยมาจมล้อหน้าเสยเลยปะ สงสัยต้องเข้าเอาคันนู้นแล้วครับเนี่ย ไม่ไหว ฮึ ไม่ยอมแพ้นะผู้ลูกพี่เจ้าคือใจแท้ มันได้ถ่วมล้ออะไรได้นี่คันใส่หนักมานี่ ล้อหนาลงบึบ เรียบร้อย พี่หลง195ครับเทอร์โบ สโลกลางด้วยเอ้า ง่ายมองง่ายมองลูกพี่ เละหมดแล้วครับไปไม่ได้แล้วมึงนี่ กองทัพมดพี่น้องกองทัพมด โอ้แมคโครต้องเฮ็ดทางใหม่เลยครับ มันเป็นดินเหนียวครับไปยากจักหน่อยแหละ ไอ้ดินเหนียวๆพวกนี้มันนานแห้งเลยพี่น้อง โอ้ รอดไม่รอดวันนี้ รอดหรือบ่รอดไม่รู้ละ ตราบใดที่ฝนยังไม่ตกก็จวดอย่างเดียว อ้าว36ได้เข็นครับพี่น้อง <coughs> โอ้โห มันมื่นครับ ดินเปียก เปียกเปียกเปียก อ้าว เหมือนจะมีฝนบางๆมานะ โอ้ตั้งลำตั้งลำ โอ้ ไปทางใหม่เลยครับ ไปทางใหม่เลยคันเดียวเลย เดี๋ยวมาดูความแรงของเขาหน่อย ทางใหม่เอ้ยลูกพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำมียังวะน้ำมันน้ำมัน เว้ยน้ำมันน้ำมัน น้ำมันหัว น้ำหรือน้ำมันเหรอ น้ำหรือน้ำมัน น้ำหรือน้ำมัน <laughs> น้ำหรือน้ำมันครับ อ๋อน้ำ นึกว่าน้ำมัน เจ้าเบิ้งในเด้อนี่มันซามานำทางเห็นไหมข่อยบ่ฮู้ว่าน้ำหรือน้ำมันเด้อลูกพี่ น้ำครับ ทำไมมันพุ่งออกเงี้ย นึกว่าน้ำมันครับเขียวๆนึกว่าจะน้ำมัน โอ้ โอ้เรียบร้อย ถอยหลังลูกพี่ถอยหลัง โอ้โห ต้องใช้สโลเขียวครับ แกมาดีแล้วนะเมื่อกี้น่ะ น้ำสะมาเป็นทางเลยครับ น้ำอ๋อผมนึกว่าน้ำมันตกใจหมดนึกว่าน้ำมันแกรั่วครับ ไปได้เลย เจอสโลเขียวเข้าไปเคยเหลือ ไป สบายแม่มึงนี่เฮ็ดยังไง เดี๋ยวไปดูคันนั้นหน่อย จักน้ำด้วยน้ำมันวะ แม่งไปป้องไหนไปเลยตัวนี้ เข้าทางนี้ได้ทางเดียว อุ้ยแกยกหัวครับไปช่วยแกยกหน่อย เปิดประตูอะ ไหวบ่ลูกเว้ย ท่อน้ำรุดซื่อครับน่าจะเข็มขัดบ่ดีเปลี่ยนเข็มขัดไหมน้ำก็ได้ลูกพี่ผมว่า เหมือนเกี่ยวมันจะบ่ดีไหมแล้วมันหัดบ่ได้แน่นนะ อ๋อนี่มันหลุดแล้วนี่ นี่ห้อยมันหลุดขาวๆแล้วนะ ถ้าบ่เห็นนี่ถ้าขับไปโดนๆนี่เรียบร้อยแล้วนี่ ดีแต่เห็นก่อน เอ้า ต่อไปก็อยู่ที่เหลี่ยมใครเหลี่ยมมันพี่น้อง ท่อยางน้ำหลุดครับเข็มขัดมันหลุดครับ เข็มขัดรัดท่อมันไม่ดี ต้องเปลี่ยนเข็มขัดใหม่โอ้ โอ้ย โอ้ย เอาแล้วครับเหลี่ยมใครเหลี่ยมมัน แม่ โอ้ฝาท้ายเปิดเลยวะ โอ้ เจ้าของแกลงมาบอกว่า ไม่ได้อยู่ที่เครื่องแล้วตอนนี้อยู่ที่เหลี่ยมใครเหลี่ยมมันนะ ลูกพี่เจ้าสีลงมังนี่อีหลีบัลลูกพี่ <laughs> เจ้าคือว่าไปทั้งเครื่องหมุนแมวไว้ว่าไหม โอ้โห เอามาดูพี่หลงเทอร์โบคันนี้หน่อย สโลกลางแล้วนี่ เหลี่ยมดีก็รอดครับ เหลี่ยมบ่ดีก็ได้ยู่ดากแล้วเอา คันนั้นดีที่เห็นน้ำนะครับเห็นน้ำรั่ว ถ้าบ่เห็นนี่ถ้าจะแบบบางทีความร้อนมันใช้ไม่ได้นะเกความร้อนอ่ะ แต่เห็นพอดีครับ เข็มขัดมันหลุด เอาอีกจังกี้นึง เตรียมตัวออกเดินทางได้ <laughs> ไป อุ้ย ไปได้ป่ะนี่ เอาละ นี่ มีหลงเทอร์โบ มันลื่นครับ ถ้ามันเหนียวเหนียวหนืดหนืดแข็งแข็งแนวเหนียวกันพอได้อยู่ แต่มันมึนนี่ที่ล้อหมุนตุลุยตุลุยมันบ่ไปครับ เจอสโลเขียวครับ บ่ไปให้มันหูไปเอา อะไรลงไป อู้ โอ้ โอ้โห ไปเหลี่ยมไหนกันต่อสภาพดินแบบนี้ อ่ะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ